โอเค สาธุ ไป ติดแผ่นทองต่อ เดี๋ยวติดแผ่นทองแล้วเดี๋ยวพาไปส่องเลขนะครับ เดี๋ยวเราแผ่นทองติดที่ก้อนทองก้อนเงินก้อนทองเลยนะ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปส่องเลข
เข้าไปหยิบก่อนได้ครับดอกไม้ด้านขวามือเนาะ
ตาทองงิ้วรายกันแล้วนะครับเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย
เอาไหว้พระกันก่อนครับ
ตอนนี้ทุกคนกำลังดูกันอยู่ โทษนะโทษนะครับ ต้องยืนนะ
เข้าไปหยิบกันได้ครับดอกไม้ด้านขวามือเนาะเอาไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยกันก่อนครับ
เป็น ตรงนี้เป็นเลข เลขแปด ตรงนี้มองเป็นเลขสาม เป็นเลขแปด เลขสามตรงนี้เป็นเลขเจ็ด นี่เป็นเลขหนึ่ง แต่ตรงนี้มองเป็นเลขสี่นะ เนี่ย เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามอง มองตามนี้นะ เดี๋ยวแคป แคปหน้าจอ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขหนึ่งให้หน่อยครับ
จุดธูปไหว้พระก่อนครับจุดธูปเทียนก่อนเนาะ
เนี่ยถ้าเกิดมองมอง มองตามเนี่ย มอง มองตามฝั่งนี้นะครับ จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ส่วนตรงนี้ มัน ตรงนี้ไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง ใครเห็นเป็นเลขอะไรลองพิมพ์มาดูนะครับผม ใครเห็นเป็นเลขอะไรลองพิมพ์มาดูนะครับ ข้างบนนะเห็นเป็นหนึ่งสองสี่นะส่วนข้างล่าง แต่มันตรงนี้มันเป็นเลขแปดแต่ตรงนี้มันเป็นเลขสามแต่สามมันหันหันมาฝั่งนี้ถ้าเกิดต้องมองอีกฝั่งหนึ่ง เก้าสามแปดอะเก้าสามแปดเก้าแปดแปด หนึ่งสองสี่เก้าแปดแปด ใช่ไหม อืม
แปด สาม หนึ่ง
อันนี้ผมมองเป็นเลขหนึ่งอ่ะ
แต่คนมอง แต่คนมอง
อ่ะแล้วแต่บุญภาวาสนาของใครของมันนะครับผม แต่ถ้าเกิด อย่างที่เห็นก็เป็นหนึ่งสองสี่
ปักธูปข้างนอกเสร็จแล้วเดินตรงมาเลยครับ เดินไปรอบพระธาตุก่อนเนาะถ้ามีเวลาก็เดินไปรอบพระธาตุสามรอบครับ
อ่าเลขไอ้ปิงปอง เมื่อกี้เห็นเลขหรือยัง เขาบอกว่ารวยรวย เดี๋ยวเราจะจับสามสามอันนี้เลยนะ เลขตัวแรกก่อนเลยนะครับ สาม ในไหก็สาม เอ่อในอ่างในอ่างก็สามในอ่างในอ่างเป็นสามแปดนะในอ่างเป็นสามแปด เก้าสามแปด เก้าสามแปด เลขสามแล้วเพราะเมื่อกี้มันเป็นเลขสามแบบนี้อ่ะ เป็นเลขสามแบบนี้ เก้าสามแปดก็ข้างบนเป็นหนึ่งสองสี่ ตัวที่สองกัน ตืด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  เลขหนึ่ง สรุปวันไหนคะอะไรวันไหนครับผม เลขหนึ่งนะครับผมเลขสามเลขหนึ่ง ก็อีกตัวหนึ่งนะครับรวยรวยขอให้คนที่กำลังดูไลฟ์สดนี้ถูกหวยในงวดนี้ด้วยนะครับ เลขสาม สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามนะครับในรอบนี้ ถ้าเกิดใครชอบยังไง กดหัวใจขึ้นมารอครับผมเดี๋ยววินจะพาทุกคนไปดูพี่ไข่กันนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าต้องเดินสักนิดนึงนะครับผม ไปดูพี่ไข่กัน
ปักธูปข้างนอกเสร็จ
ถ้าสามหนึ่งสามวินมองว่าถ้าเกิดเลขจะออกจะออกแค่หนึ่งสามนะ
ดอกไม้ตรงไหน
อ่ะ
ดอกไม้
ไม่รู้ ดอกไม้อ่ะถ้าเกิดข้างล่างเอาฝั่งนี้ครับนี่ข้างๆข้างๆถ้าเกิดข้างบนก็เป็นข้างบนเลยครับข้างล่างข้างบนแยกกันครับ
ข้างๆเนี่ย
ตกใจหมดเมื่อกี้ถามอะไร ถ้าเกิดว่า สามหนึ่งสามวินว่ามันไม่ออกวินว่าถ้าออกออกแค่หนึ่งสาม ออกแค่หนึ่งสามสามหนึ่งเออหนึ่งสามสามหนึ่ง นะหนึ่งสามสามหนึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเกิดในมุมมองของวินนะมันจะได้แค่หนึ่งสามกับสามหนึ่งเท่านั้น แต่ห้าสี่เนี่ยเลขค่อนข้างสวย ห้าสี่เลขแบงค์ตอนแรก แบงค์ไปไหนละ เนี่ย ห้าสี่เลขแบงค์เนี่ยแปดห้าสี่เนี่ย เลขแบงค์ตรงนี้วินว่ามันค่อนข้างที่จะสวยเลยสวยมากด้วยใครชอบยังไงวันนี้ที่วินพามาแบบนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยถ้าเกิดว่ายอดแชร์เยอะเนี่ยวินจะพาไปเรื่อยๆนะครับผมจะพาไปทุกงวดเลยนะ ถือว่ากดยอดแชร์เป็นค่าน้ำมันละกัน เลขปิงปองอ่ะสรุปให้สรุปให้วันนี้นะครับผมเลข ปิงปอง สามหนึ่งสาม เลขแบงค์ กุมารจุกดำ แปดห้าสี่ เลข อ่างน้ำมนต์ ถ้าเกิด เอาแบบที่วินเห็นนะเอาแบบที่วินเห็นนะเอาแบบที่วินเห็นคือ เอ่อเก้าสามแปดกับหนึ่งสองสี่ข้างบนเป็นหนึ่งสองสี่ข้างล่างเป็นเก้าสามแปดหรือเก้าแปดแปด เก้าสามแปดหรือเก้าแปดแปด ตอนนี้วินกำลังเดินไปที่พี่ไข่